ตอนนี้มะม่วงนะคะก็ออกดอกออกผลกันแล้วค่ะ แต่ว่าปีนี้ชาวสวนต้องสุดช้ำค่ะ เพราะว่าโควิดทำพิษหนักทำให้ขายไม่ดีค่ะ วันนี้เราก็มีเรื่องราวของเกษตรกรคนหนึ่งค่ะ ที่มานั่งขายมะม่วงริมทาง เขาจะรู้สึกอย่างไรติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ฤดูกาลของมะม่วงกันแล้วค่ะ แล้วก็สังเกตได้ว่าในจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายมะม่วงมากเป็นพิเศษ แถมราคานั้นก็ถูกลงมาจนน่าตกใจ ซึ่งวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอบ้านแพ้ว เพื่อไปสำรวจการค้าขายมะม่วงของชาวสวน และพบกับเกษตรกรสวนมะม่วงก็คือป้าสาลี่มรินทร์วัย 70 ปี ที่กำลังนั่งขายมะม่วงอยู่ริมถนนในหมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านแพ้ว ซึ่งเป็นถนนที่เข้ามาจากข้างโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ร้านป้าสาลี่จะอยู่ก่อนถึงวัดหลักสี่เมื่อผู้สื่อข่าวถามป้าสาลีว่าปีนี้ค้าขายมะม่วงเป็นอย่างไรบ้าง ป้าถึงกับพูดด้วยเสียงเอื่อยๆดูเศร้าว่า ปีนี้แย่มากๆ ป้าเป็นชาวสวนปลูกมะม่วงอกร่องมา 8 ปี ปีนี้แย่ที่สุดเพราะว่าโควิดทำให้คนพื้นที่อื่นที่เคยมาซื้อป้า เช่นจากกรุงเทพราชบุรีก็ไม่เข้ามาซื้อมะม่วงไปขาย ไม่มีใครกล้าเข้ามาทำให้ขายได้แต่คนในสมุทรสาครแต่ก็มีคนซื้อน้อยอยู่ดี ซึ่งป้าต้องนำมะม่วงมาวางขายหน้าร้านเอง แต่ก็ขายไม่ดีเหมือนชาวสวนรายอื่นๆ ทางนี้ป้าสาลีบอกว่ามะม่วงของป้า มีมะม่วงอกร่องหอม ปกติขายได้กิโลกรัมละ 70 บาท ตอนนี้ต้องขายกิโลกรัมละ 50 บาท มะม่วงอกร่องโบราณจากราคากิโลละเกือบ100 บาท ตอนนี้ขาย 3 กิโล100 บาท มะม่วงน้ำดอกไม้จากกิโลละ 60 บาท ตอนนี้ขายกิโลละ 40 บาท และมะม่วงเขียวเสวยจากกิโลละ 80 บาท ตอนนี้ก็ขายที่กิโลกรัมละ 50 บาท ซึ่งมะม่วงนั้นไม่มีคนมารับซื้อ เมื่อนำมาขายหน้าร้านเอง ขายไม่ดี มะม่วงก็เสีย มีแต่ขาดทุนย่อยยับ ป้าสาลีบอกว่าปีนี้เครียดมากจริงๆ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพียงแต่อยากบอกคนจังหวัดอื่นๆว่าอย่ารังเกียจคนสมุทรสาคร อยากให้เข้ามาซื้อมะม่วงป้า แล้วก็เกษตรกรรายอื่นๆที่บ้านแพ้วเหมือนเดิม เพราะตอนนี้ชาวสวนมะม่วงบ้านแพ้วขายไม่ได้ขาดทุนแล้วก็กำลังย่ำแย่อยู่ตอนนี้ค่ะ
ขายไม่ดี ต้องมีโควิดนะ มันขายไม่ค่อยดี คนไกลก็ไม่ค่อยมาซื้อ มันก็เสีย ของอ่ะ มันได้กำหนด เก็บมันก็ต้องเสีย เก็บมาแล้วมันก็เสียขายไม่ออก นั่งขายเองทั้งวันเลยป้า ฉีดยาเนี่ยจ้างเขาเที่ยวละ1,200 1,200มันหมดแรง <laughs> พอขายไม่ได้แล้วมันหมดแรง มันไม่เหมือนทุกปีนะ ทุกปียังขายได้ ปีนี้ขายไม่ดี เราก็อยากให้หายเร็ว เราจะได้ไปไหนมาไหน คนอื่นก็ได้มาซื้อของเรามั่งนะ นี่ป้าไม่ได้เคยไปไหนเลย อยู่ตรงเนี้ย <laughs> มาซื้อมะม่วงป้าได้แล้ว คนสมุทรสาครไม่ใช่คนอันตรายนะ <laughs> โควิดก็ไม่มี